สวัสดีครับ ผมดอน Schellenberg พูดนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 25 เดือน 8 แล้วกราฟของทองก็น่าสนใจเหมือนยังเป็นอยู่ส่วนมาก Trading range ของอาทิตย์นี้ไม่สูงไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ก็มี high 1319 low 1287 ทั้งหมดก็คือ 31 เหรียญ แล้วก็ 50 เซนต์นะครับ ไม่ใหญ่ แต่ก็มีโอกาสที่จะเทรดนะครับ long term อาจจะยาก แต่ว่าในระยะสั้น intraday ก็มีโอกาส ส่วนต่างจากราคาปิดของอาทิตย์ที่แล้ว จนถึงราคาปิดวันศุกร์นี้นะครับ ก็คือติดลบอยู่ 5 เหรียญ 20 เซนต์สังเกตนะครับ SMA เส้นค่าเฉลี่ย 20 นะครับ อยู่ข้างบนของราคาและกำลังหักลงมา ส่วน SMA 200 อยู่ข้างล่างราคานะครับ อย่างอื่นดู Sto เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็อยู่ในเขตของ oversold อาทิตย์นี้ก็ยังอยู่ในเขตเดียวกันค่อนข้างจะ flat นะครับ ส่วน MACD คล้ายๆ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วยังชี้ลงมาข้างล่าง เรื่อง volume นะครับ ปริมาณการซื้อขายมีวันเดียวที่ค่อนข้างสูงก็คือวันพฤหัสนะครับ เป็นเวลาที่ราคาลงมาที่เราเห็นแท่งสีแดงเนี่ยฮะลงมา แต่แน่นอนที่สุดเหตุผลที่มันปริมาณสูงไม่ใช่เพราะคน short เท่านั้นนะครับ แต่คนซื้อด้วย และเราเห็นผลของอันนั้นในวันศุกร์นะครับซึ่งวันศุกร์เองก็ไม่ค่อยสูงเอาละครับดูหน้าต่อไป ซึ่งเราจะพิจารณาบทวิเคราะห์ของเรา แล้วก็ล่อเขาบางความคิดบางอย่างที่เราได้เสนอเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ได้เสนอว่าถ้าหากว่าตลาดสามารถที่จะมีราคาปิดต่ำกว่า 1,280 ภายในไม่กี่วันข้างหน้า เกือบจะ 100%นะครับว่าราคาก็จะตกต่ำกว่านั้นแล้วก็อาจจะยิ่งต่ำกว่านั้นไปอีกนะครับ แล้วก็ได้เขียนไว้อีกด้วยนะครับว่าในเวลานั้นนะครับคืออาทิตย์ที่แล้วตลาดไปข้างๆส่วนมากแล้วก็เราเริ่มที่จะมีลำเอียงในทาง bearish นะครับในระยะสั้นในตลาดทองเอาละครับนั่นเป็นสิ่งที่เราได้พูดถึงเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เวลานี้เวลานั้นก็ผ่านไปแล้ว เราสามารถที่จะดูว่าเราคิดถูกหรือคิดผิด แน่นอนที่สุดนะครับ ตลาดก็ได้ไปข้างๆเหมือนอย่างที่เราคิด แล้วก็ราคาลงไปอีกด้วยนะครับ สามารถที่จะทะลุ ราคา 1,294 ซึ่งเป็นแนวรับอันดับแรก ในกราฟอาทิตย์ที่แล้วแล้วก็อาทิตย์นี้ด้วยนะครับ แต่ไม่สามารถที่จะอยู่ มีราคาปิดต่ำกว่า 1,294 นะครับ อันที่จริงในการลงนะครับราคาสามารถที่จะสัมผัส เส้นค่าเฉลี่ย 200 นะครับ แล้วก็เด้งขึ้นไปจากกันนั้น แต่ว่าโลตรงนั้นก็คือ 1,284 แล้วก็ 50 เซนต์ แล้วในที่สุดได้มีราคาปิดสูงกว่านั้นคือ 1,294 วันศุกร์นะครับ ตลาดก็ไต่ขึ้นไป แล้วก็มีราคาปิด ทั้งอาทิตย์นะครับ 1,308 เหรียญแล้วก็ 50 เซนต์ ถ้าท่านได้เทรดอาทิตย์นี้นะครับ โดย มี strategy หรือความคิดในทางในระยะสั้นนะครับ ที่จะเป็น bearish นะครับ ลักษณะหมี ท่านก็จะได้กำไรแล้ว มีข้อแม้นะครับ มีข้อแม้ว่าถ้าท่านได้รู้ว่าควรจะเอากำไรตรงไหน ในการที่เราจะ ทำการเทรดไม่ว่าจะทองหรือตลาดอะไรก็ตามนะครับ เทรดในระยะสั้น จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะรู้ว่าเมื่อไรและตรงไหน ที่ตลาดอาจจะ เปลี่ยนทิศทางหน่อย intraday นะครับ ส่วนไม่ใช่ intraday หมายความว่า daily ไม่ใช่ intraday นะครับ แต่ถ้าสมมติวันหนึ่งชั่วโมง15นาทีอะไรทำนองนี้ เรารู้หรือเปล่านะครับว่ามันอาจจะ มีการเปลี่ยนทิศทาง ถ้าเราไม่รู้เราอาจจะได้กำไรดีมาก แต่ ภายในวันที่เวลาที่เราจะปิด position ของเรากำไรก็สูญไป เพราะเราไม่รู้นะครับ เพราะงั้นสำคัญที่เราจะรู้ของนี้ล่วงหน้า การที่เรารู้เมื่อไหรและที่ไหนที่จะถอนตัวไปจากตลาดนะครับทำให้เราต้องมี strategy ในการเทรดทุกครั้ง เราต้องเข้าใจว่า แนวรับแนวต้านอยู่ตรงไหน ไอ้จุดต่างๆ ซึ่งเป็นแนวรับแนวต้านนั้นนะครับ อาจจะเกิดจากความรู้ของเราเรื่อง Fibonacci retrace หรือ projection หรืออาจจะเป็น pivot นะครับ ซึ่งเป็น pivot ราคา อาจจะเป็นเส้นค่าเฉลี่ยที่สำคัญสำคัญและอื่นๆอีกด้วยนะครับ แล้วเราต้องรู้นะครับ ว่าเราควรเราสิ่งเหล่านี้นะครับปรากฏอยู่ใน time frame ที่เราเทรดตรงไหนนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็น daily weekly เราต้องรู้ หรือแม้กระทั่งจะ1ชั่วโมง15 นาที 5 นาทีหรืออื่นๆนะครับ เราควรจะรู้ อีกอย่างหนึ่งที่เราควรจะรู้สมมติว่าเราเทรด1ชั่วโมง เราควรจะรู้ว่าแนวรับแนวต้าน daily หรือ 4 ชั่วโมงอยู่ตรงไหนกันแน่นะครับ มันช่วยเราแน่ เอาละครับ outlook ของเรา หรือ forecast ของเรานะครับ ไม่ค่อยต่างจากอาทิตย์ที่แล้วเมื่ออาทิตย์ที่เราได้พูดเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ยังคงเป็นจริงสำหรับอาทิตย์นี้ เวลานี้ตลาดอยู่ใน trading range มันคงจะมีการ ไปข้างๆ แล้วก็ในลักษณะหมีมากขึ้นในระยะสั้น ถ้าหากมีการ ราคาปิดในราคาสูงกว่า 1,340 นะครับนั่นอาจจะเปลี่ยนความคิดเห็นของเรา ถ้ามันเป็นจริง แต่ตอนนี้ยังไม่มีวี่แววว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะครับเป้าหมายต่อไปก็คือ สูงกว่าใน 1,390 นะครับ แต่สำหรับอาทิตย์นี้ที่เราเข้าใจและคิดไว้นะครับ ตลาดน่าจะสูงขึ้นกว่าที่เป็นปัจจุบัน เป้าที่อาจจะดีที่สุดนะครับ นะฮะที่จะยังรักษาลักษณะหมีอยู่นะครับ อยู่ในประมาณ 1,320 ถึง 1,330 ถ้าหากว่าเป็นลักษณะหมีอย่างที่เราคิดนะครับ ในที่สุด 1,290 1,280 น่าจะโดนทดสอบอีกครั้งหนึ่งภายในอาทิตย์2อาทิตย์นี้ S1 ที่เราได้พูดถึงแนวรับอันนี้นะครับ มันแข็งแรงพอสมควร เพราะฉะนั้นถ้าราคาสามารถที่จะทะลุลงไปได้ มันก็น่าจะลงไปทดสอบที่ต่ำกว่านี้อีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น เวลานี้ก็อยากจะดูอย่างอื่นอีกนะครับ อยากจะได้พูดถึงโอกาสในการเทรด intraday ที่เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ ผมจะให้ดูกราฟนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะตรงนี้กราฟเป็น1ชั่วโมง แล้วก็การเคลื่อนไหวอาทิตย์นี้อยู่ในระหว่างเส้นปะอยู่สองข้างนี่แหละ จากวันที่ 21 ถึง 25 ย้อนกลับไปนิดนึงครับ ครับดูเนี่ย นี่เป็นตัวอย่าง นี่แหละที่กำลังจะพูดถึงนะครับ เป็นตัวอย่าง ว่า ข้อมูลต่างๆที่เราจะเสนอให้กับ คนที่ตามเรื่องของเรา หรืออยากจะ subscribe เป็นพรีเมียมนะครับ หมายความว่าเป็นแบบที่ละเอียด แล้วก็สอนละเอียดนะครับ ก็ยินดีที่จะให้ท่านติดต่อกับผมด้วยนะครับ ในกราฟที่จะดูข้างล่างนะครับ มีลูกศรสีน้ำเงินนะครับ ได้ชี้เขต สองสามที่นะครับ ซึ่งเหมาะมากที่จะ short อันนั้นนะหมายความว่าถ้าเรามี forecast ว่ามันน่าจะลงแล้วมันเริ่มลงจริงๆ พวกเหล่านี้ดีที่สุด หรืออาจจะเป็นพวกในจำนวนที่ดีที่สุดที่จะ short นะครับ แล้วก็ทั้งหมดที่เป็น เขตที่ผมขีดไว้นะครับ เป็นเขตที่เราสามารถที่จะคำนวณหรือพิจารณาได้ล่วงหน้านะครับ เป็นชั่วโมงชั่วโมงนะครับ แน่นอนที่สุด แล้วก็ไอ้พวกเหล่านี้นะครับ มันเกิดไม่ใช่จากทฤษฎี ยุ่งยุ่งหรือสับสนอะไรมาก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 อะไรอย่างนั้นนะครับ มันเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของราคา ซึ่งแปลว่ารูปแบบต่างๆที่เกิดจากราคา แล้วก็รวมทั้ง เส้นของฟิโบนัชชีต่างๆ ที่มีความสำคัญและมีอิทธิพลในตลาด อันนี้นะครับดูนะครับ เอาละเริ่มแรกนะครับ เราเห็นว่ามีความตั้งใจที่จะลง อันนี้ตรงมาอย่างเจตนา อันนี้ขึ้นมาแบบลักษณะ correction เพราะฉะนั้นอันต่อไปนะครับมี 5 คลื่นลงมาแล้วก็มี correction แล้วก็เริ่มใหม่นะครับในทิศทางที่เรากะไว้ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็มีที่หนึ่งนะครับ ไม่สามารถที่จะอธิบายเต็มที่ตอนนี้นะครับ แต่สำหรับคนที่ subscribe ถึง พรีเมียมของเรา เราก็จะได้อธิบายเหตุผลแล้วก็ถ่ายทอดความรู้ ในการเรื่องที่เรามีบทวิเคราะห์ทุกอาทิตย์นะครับ อันนี้อาจจะได้ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ก็ ถ้าได้สัก 8 เหรียญ10 เหรียญก็ใน future มันเยอะพอสมควร แล้วขอโทษนะครับ อันนี้ก็เลื่อนออกไปจากที่เอาละกลับมาที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับ ซึ่ง มีสองที่ แต่อันที่จริงถ้าเรามีความมั่นใจว่ามันน่าจะลงไปได้ถึงแนวรับของเราซึ่ง ใน daily มันก็อยู่ประมาณแถวนี้นะครับ เราอาจจะ short ครั้งเดียว hold ไว้จนกระทั่งมันถึงเป้าหมายของเรา ถ้าได้อย่างนั้นแล้วนะครับก็คือจาก 1302 ถึง 1290 ประมาณนะครับ ก็ประมาณ 13 เหรียญนะครับ แน่นอนที่สุดมันก็จะใช้เวลา ที่จะ ขูดเอาทองนะฮะมาจากตลาดทองอันนี้นะครับ แต่นี่เป็นเหมืองส่วนตัวของคนที่เข้าใจ แล้วก็มีความตั้งใจที่จะเทรดอย่างถูกต้อง สุดท้ายก็ขอฝากกันนี้ไว้นะครับ ก็คือเรื่องเทคนิค แนวรับแนวต้าน ซึ่งมีอยู่ในตลาดและท่านเชิญนะครับ เปรียบเทียบกับความคิดและทัศนะของท่านด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีได้กำไรในตลาดนี้และตลาดที่ท่านกำลังสนใจอยู่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ